อ่ะพี่น้องคะตอนนี้ฮะอยู่กับคุณแม่กงใจคุณแม่หวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ FC แฟนคลับ แฟนช่องเนาะก็สำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามเนาะแม่เนาะ
จ้า
งวดที่ผ่านมา ตัวใดก็แม่ว่าซื้อ FC ก็รู้ขันไผบ่ได้เบิ่งงวดที่แล้ว
อืมงวดที่ผ่านมากับคือ อันไทเฮือนฝันพอน่ะล่ะฝันพญพรฝัน ฝันว่าได้หนู ได้หนู
ค่ะ
มีหนูอยู่สี่ตัวมีคือจังผู้มีผู้มาซ้ำใส่หูเพิ่นนี่แหละจังคือนั่งอยู่นี่ คือจังมีผู้บอกผู้ชายผู้ชายมาบอกว่า มีหนูสี่ตัวปันกันเด้อสี่คนไปที่ไปที่ตัวหนึ่งก็เลยมาหาพญพรพญพรเพิ่นก็เลยจับเอา
ค่ะ
จับเอาแล้ววันที่ตึงถึงย่ามมื้อเช้าก็มาบอกให้เมียฟังให้เมียฟังวันที่ก็เลยไปเบิ่งตำราฝัน
ค่ะ
หนูก็ต้องเป็นหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งสี่พร้อมมาที่เลยเลยไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งเลยว่าหนึ่งหนึ่งสี่เอาหนึ่งมาใส่อีกเลยว่าหนึ่งหนึ่งสี่เอาตัวเดียวเท่านี้
อ๋อจ้ะ
ให้
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เลขตัวเดียวจ้ะ
แม่ พี่น้องคันผู้ใดบ่ได้เบิ่งกลับไปเบิ่งย้อนหลังได้นะคะ เพราะว่า
จ้ะ
งวดแรกเนาะแม่ลงคลิปเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
พอดีมาบังเอิญมาเจอกันเป็นจ้างบุญพี่น้องเนาะแม่เนาะ
จ้ะก็ก็ถือว่าให้พี่น้องถือก็ถือว่าสาธุ
ค่ะ
ถือว่าบุญบุญบารมีไผมันเนาะ
ค่ะ
ก็เฮาก็บ่ได้การันตีว่าคัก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 บักคักเลยเลขตัวนี้
ออกแต่ออกแน่นอนกับบ่ได้ว่าปานนั่น
จ้าจ้า ถือจ้าก็ถือขอภาวนาว่า ให้เพิ่นบอกเพิ่นผู้เพิ่นผายวางสิรถขอให้บุญนำ
ค่ะ ค่ะ
ส่งเพิ่นผู้เพิ่นผายให้ลูกหลานได้ไปหลายๆงวดวางสิรถ
แต่ว่าคุณแม่กับบ่หวงเด้อพี่น้อง
โพด บอบอแต่คนถือน้ำแหงดีใจ
อีหยังก็ ถือสามโตมาตั้งหลายงวดเนาะแม่เนาะ
จ้าสี่งวดถึกนี่แต่สามตัวล้วนๆแต่ว่าถึกโตโตโตเต็งโตอันนั้นเนี่ย
ค่ะ
ส่วนมากเลขซื้อแต่เลขสามตัวเลขสองตัวแทบที่บ่ซื้อ
เลขเฮานี่สิเป็นเลขฝันเนาะแม่เนาะ
จ้าเป็นเลขฝันมีแต่ฝันพ่อบ้านเป็นผู้ฝันแบบที่แม่เป็นผู้ซื้อให้พ่อซื้อบัได้พันบ่ถือ
ค่ะ
ก็เลยเบากันไปว่าเดี๋ยวรุ่นเขาบ่ซื้อดอกใครจะซื้อซะ
จ้ะ พอเรามาถึงเนาะค่ะเราไปซื้อเอง
จ้าให้ไปซื้อเองเที่ยวอันนะแม่ออกคลิปเนี่ยนะ
คุณพ่อนี่คุณคุณพ่อสมพรเนาะค่ะเนาะ
จ้าสปอร์ตสมพร
เพิ่นนอนอยู่หน้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็สิไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะคะ ในคลิปต่อไปพุ่นละ
จ้า นอนอยู่หน้ากันย่ามแรงเขาก็เที่ยวเขาย่ามเช้ากับลังมือกับเขา
จ้ะ
ออกมามือละแปดลุบบ่ทันได้คำ
<laughs>
เขาในบ้าน
ก็ถือว่าบ่ไกลกระโดดเนาะแม่เนาะ
จ้าบอกไก่หาโล
นะคะ จ้ะ
สามโลกลัวบางสิโรด
ค่ะ เลขนี่ส่วนมากได้จากฝันอย่างเดียวบ่แม่
สามโล จ้ามีแต่ฝันอย่างเดียวจ้า
อืมบ่แม่นสูตรบ่แม่นหยังบ่
เฮาฝันจ้าเฮาฝันแล้วบัดนี้เฮาเบิ่งตำราฝัน ส่วนมากมันมันก็สิออกอยู่ในตำราฝัน
ตำราฝันนี่ มันมีหลายตัวเฮ็ดจังไดคือไปจับตัวที่มันถือได้แต่แต่ละงวด
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
เพิ่นบ่จับให้
คือว่าวิจารณญาณจักจังไดเพิ่นคือไป
เพิ่นไปจับให้บ่ให้แม่จับ
บ่แล้วเพิ่นจับเองเพิ่นเป็นผู้บอกให้คอยมีแต่หน้าที่สื่ออย่างเดียว
หมายความว่าเพิ่นฝันปุ๊บนี่ เพิ่นก็สิจับเองตีเอง
จ้าจ้าคอยมีหน้าที่ฝันจ้าเจ้ามีหน้าที่สื่ออย่างเดียว
ว่าให้ซื้อตัวนี้ <laughs> คือเว้าดี
คอยก็บ่ไปว่าตัวนั้นตัวบ่พอใหญ่ตัวนี้บ่พอใหญ่มีแต่ว่า
บ่ได้ถามบ่ได้สอบ
บ่มีแต่ว่านี่เด้อข่อยมักตัวนี้ นี่ตัวนี้แต่เก่ามันเคยออกมันออกตัวนี้มันต้องออกตัวนี้
พอเว้าสู่ฟัง
เพิ่นเว้าจังซี่เพิ่นเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่ที่เฮาก็เพิ่นว่าตัวไอ้เก่าตัวนั้น
แม่เอาตามเพิ่นเลย
มังหันเนี่ย ตามเพิ่นเลยเพิ่นว่าตัวนั้นก็เอาตัวนั้น
ค่ะฟังหันหนึ่งหนึ่งสี่เนาะแม่
หนึ่งหนึ่งสี่กับสิบสี่ให้ออกหนึ่งหนึ่งสี่กับสิบสี่สี่สิบเอ็ดก็สิได้หลายบาทอยู่นี่มันภายในตัวโตด
เอา ค่ะ สรุปคุณแม่นั่นถืออยู่เนาะค่ะ
ตัวตรงก็ได้ จ้าถืออยู่จ้า
ค่ะ
ตัวโตดนั่นได้หาสิบ
ค่ะ
หาสิบคูณหาสิบตัวโตดน่ะ
ค่ะ เป็นจังไดที่บ้านเขาถืออยู่บอกคุณแม่ มีคนถามวอนขี่รถไปเลาะหวาน
จ้า โอ้ยบ่ทันได้ฮอดในบ้านโอ้ยจะมาบอกเลขคนถือคักเถอะจะมาบอกเลขคนถือคักเถอะ
ก็เจ้าถาม
จ้าบ่ทันได้บ่ทันได้ว่าหยังเฮาบ่ทันได้ว่า
ว่าถ้าได้จอดรถเอิ้นใส่แล้วบ่
อืมจะถือจักบาทจะถือจักบาทอันขี่รถไก่ไปนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเจ้าเอิ้นใส่
ค่ะ
ผู้เขาเจ้าถือกับว่าอยู่เมืองกสินโทรมาบอกว่าถือเก้าบาท
ค่ะ อ๋อจ้าแม่
จ้า
งวดนี้เด้ บางคนก็ว่าบ่ได้ซื้อมีบ่บางคนเบิ่งบ่ว่าบ่ได้ซื้อก็มี
จ้าลางคนก็ว่าเบิ่งอยู่บอกคักๆพี่นางก็บอกคักๆเพิ่นบอกคักๆอยู่แต่ว่าเขาบ่ซื้อ
อืม
ลางคนก็ว่าซื้อ10บาท20บาทไปพอได้ฟัง
จ้ะ
แต่ว่าก็
เอาบัดนี้สิสิถาม FC ได้บัดนี้พี่น้องบัดนี้คือคุณแม่นี่ได้ปล่อยเลขแล้วงวดแรก คืออยากถามพันเอ่อซื้อพันอัน YouTube นี่ล่ะ ว่าไผได้เบิ่งแน่หลับผู้ใดถึกแน่ อยากให้ FC นี่คอมเมนต์ใต้คลิปมา หรือว่าผู้ใดแบบมีคนถามแอดว่า อันเจตังขอเลขบัญชีคุณแม่หน่อยมื้อนี้แอดมินจะเอาเลขที่บัญชีให้อยู่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิเอา เอ่อใส่หน้าจอไว้นะคะ ให้พี่น้องได้โอนเงินไปให้สำหรับคนที่ถามมาเด้อพี่น้อง แต่แอดต้องบอกไว้ก่อนว่า ไม่รู้ว่ากี่คนที่ถามมา แต่ว่าจะลงไว้ให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ที่ถามคุณแม่อีกว่าคุณพ่อคนฝันหรือยัง
งวดนี้ฝันน่ะจ้ะแต่ว่าของบ่ทันอันปานใดบ่ทันได้ปานใดความหมายคือ
จ้ะ
คือฝันฝันเพิ่นบ่ทันได้ชัดเจนไปความฝันคือฝันเห็นเฮือนหลังผู้อื่นเฮือนผู้อื่น ฝันเห็นเฮือนผู้อื่น
ค่ะ
แล้วเพิ่นเพิ่นก็เลยมาบอกให้เมียฟัง
ค่ะแม่
บอกให้ฟังว่าข้อยฝันเห็นเฮือนพ่อใหญ่ว่าราคาออก จะไปเบิ่งอันบ้านเลขที่เพิ่นได้เด้อ
ค่ะ
บางทีเพิ่นก็เลยว่า ไปเบิ่งตำราฝันว่าได้กินเบียร์กินหยังกินนั่นนำข้าเจ้าไปซื้อกาแฟกันหยังนั่นแม่ล่ะ
อ๋อ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้กินเพิ่นก็เลยไปเบิ่งตำราฝันก็เลยได้ซุ่มนี่ล่ะ
ค่ะ เอาแสดงว่าฝันดีอยู่เด้หนูว่าเพราะว่าลาวาได้กิน
จ้า ฝันว่าได้กินกาแฟกันปันหมู่อีกซ้ำซองเดียวนั่นปันกันได้หลายคนน่ะ
ค่ะแม่ อ๋อ ฝันว่าเห็นอันเฮือนพ่อใหญ่ยังเกาะ
พญายทองฝันว่าเฮือนพ่อเฒ่าน้องพ่อเพิ่นน้องผู้น้องมีพ่อแม่นี่ล่ะ
พ่อใหญ่ทอง ค่ะ ค่ะ
เป็นกับฟันตองหวดเนาะครับเนอกนี้เนาะ
ฝันต่อหงวดไปเลย
ครับ
แล้วก็มือเดียวกันมันบ่ที่ฝันอันว่าอันกาแฟนี่
จ้ามือคืนนี่ล่ะฝันมือคืนเนี่ยมือคืนเขาบ่ได้ออกมาน้องคอยไข่เพิ่นเลยเมื่อวานเลขออกมันบ่ล่ะมือคืนเพิ่นก็เลยฝันนั่นแหละ
อ๋อเพิ่น จ้าแม่ ตองวดเลย
จ้า
อืม
เพิ่นฝันนั่นเนี่ย
แล้วบัดนี้ว่าได้กิน
จ้าเพิ่นได้กินกาแฟนั่นล่ะ
จ้ะ
คือเพิ่นเพิ่น
มีอยู่ซองเดียวบ่
จ้ามีซองเดียวปันกันหลายๆคนนั่นล่ะ
อ๋อซองเดียวปันกันได้หลายคนแล้วจะได้อีกแม่
จ้า จ้า แล้ววันที่ก็เลยว่ามีมีผู้หนึ่งมีผู้หนึ่งนั่นยกใบเศร้าขึ้นบอก
ค่ะ
เลยว่าพี่พี่พี่วางสิ
อ๋อยานบ่พอกันสิไปซื้อใหม่บ่คือจังได
นั่น จ้าความความความคือเขาเจ้าก็สิว่า นี่เงินใบเศร้าใบหนึ่งก็สิไปซื้อกาแฟแหยังให้บอกครูกันความหมายนะแต่ของบ้านไว้ไหนมีแต่ว่าพี่พี่พี่ซื้อๆจ้ามีแต่ว่ายกเงินขึ้นเป็นใบเศร้าเพิ่นว่านะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อเงินอยู่พี่เด้อบ่ เช้าบาท ค่ะ ค่ะ อันนี้พอเราให้ฟัง
จ้าเพิ่นบอกให้ฟัง
ฝันต่องวดตัวนี้
จ้า
โอ้บัดนี้ในความฝันของคุณพ่อนี่ คุณแม่อันเพิ่นว่าบ่ตัวใดแน่บ่เพิ่นบ่ทันได้เว้า
เพิ่นก็เว้าเกินๆไปเพิ่นก็ว่าสองศูนย์กับหาสองศูนย์กับหนึ่งหนึ่งเก้ากับหนึ่งศูนย์เก้า
อืม อันนี้คือเพิ่นเว้าให้ให้ฟัง
เพิ่นเกินให้ฟังแต่ว่ากันเฮาก็เสื้อได้เพื่อก็ร้อยแต่เพิ่นหาเลขบ้านเลขหยังหามันหามันตรงกับความฝันจ้ารอบานอีกทีครับหามันตรงกับพุ่มเพิ่นเว้าไปนี่
ก็รออีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ รอบาเด็กที่ ครับ
ค่ะแม่
หาเพิ่นให้หาเพิ่นบุญบารมีหาเพิ่นโปรดเพิ่นผายวางสิโลด
อืม
เป็นหมวดที่
ค่ะแม่
หาเพิ่นเพิ่นไปเป็นจ้าหาเพิ่นโปรดเพิ่นผายเพิ่นหาเพิ่นเลือดตนหาไผอันใจปันพี่ปันน้องแจก
ห้าเนาะครับเนาะ
เขียนเบอร์โทรเจ๊ตัง
ปันไปทั่วประเทศไผเห็นก็
add ไลน์
คือให้เขาเจ้าถือไปเบิดทุกคนเนี่ยถือผู้เล่นหลายๆวางสิโลดแต่
จ้าแม่
เขาเจ้าถือผู้หลายๆโดดกับสาธุนำ
พี่น้องฟังเอาเด้อคุณแม่เพิ่นกะ ให้ด้วยใจพี่น้อง
จ้าให้ใช้ถือกันให้ถือก็ดีใจ
บ่กี่ที ค่ะ
เอาคุณเงินข้ามกับแก้วบ่ไปว่าหยัง
แต่ว่าเฮาทายทำก็สิมี
แล้วแต่สิว่า
FC ตามอยู่ได้แม่บ่แม่นว่าเว้าได้พี่น้องคือทุกคลิปที่เฮาไปถ่ายทำ
จ้า จ้า
FC ก็จะมีตามอยู่แล้วบัดนี้เพิ่นสิเบิ่งได้ว่าเลขคุณแม่มักบ่หรือบ่มักก็คืองวดที่ผ่านมา411 นี่
จ้า จ้า
คนคอมเมนต์หลายว่า คนบ่มักก็มี คนมักก็มี
จ้า จ้า
เอ่อถ้าผู้ใดถือแน่ก็อยากให้คอมเมนต์มาเว้ามาเล่าสู่ฟังอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้าก็ถือว่า
แต่บ่ได้เว้นว่าอยากได้หันอยากได้นี่ดอก
ไอ้ถือก็ถือว่าบุญจ้าก็ถือก็ถือว่าบุญเฮาแบ่งปันเขาเจ้าเขาเจ้าได้นํก็คือ
จ้ะ จ้ะ
โอเค ดีใจนํเขาเจ้าวางสิโลด
ค่ะ
ดีใจนํมันถือหน่อยถือหลายก็คือ ดีใจคือเก่า
เอาสำหรับงวดนี้เนาะอันคุณแม่บอกว่าคุณพ่อนี่ฝันต่องวดแล้วนะคะ แล้วก็ฝันว่าอันเกี่ยวกับบ้านเลขที่นี่เฮายังบ่ทันได้ได้เลขเลขที่มื้อนี้
จ้า
จะเป็นวันหน้าวันถัดไป
จ้าจ้า
แล้ววันนี้ฝันว่าได้กินกาแฟ
จ้าแต่ว่าคนหลายคนแต่ว่าแบ่งปันเอา
อัน โมก็มีหลายคนอยู่กาแฟซองเดียวมันสิบ่พอ
จ้า
ผู้หนึ่งยกแบ่งเช้าขึ้น
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ได้อะไรคะ ครับผมครับผมเอารูปหล่อ
ค่ะ
จ้าจ้าจ้าอร่อย
ค่ะ วันนี้เพิ่นว่ากาแฟเนาะ
โอ้ ยอย่าว่าเป็นนิดหน่อยแล้วมามากินข้าวลูกฮะ
ทีวีที่ทีวี
ถืออยู่ได้ป่ะ
ค่ะ
คือเป็นอันนั้น
อ่ะนั่งเลยค่ะ นั่งเลยค่ะกำลังสัมผัสอยู่พอดีสวัสดีค่
จ้าจ้า
ว่า
ะ
จักมาอะไรยัง
ค่ะ
เป็นสองบาทสองบาทกลัวจ้ะ
จะสี่เลขสี่สี่หนึ่งบอก
สองบาท
จ้าสี่หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งสี่โตดเดี๋ยวโตโตดกับ
สี่หนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่ง บอก
เอาในสามตัว
โตตรง
นี่ล่ะ
ตรง
ว่าสิซื้ออยู่
สามตัวตรงตรง ผู้ว่าซื่อๆ
เพราะว่ามันเต็ม
บอกอยู่เนี่ยเราบอกไปบอกก็มึงก็บอกไปเบิด
อืม
ก็เดี๋ยว
ค่ะ
นี่มาอายคอยจะวางไงกูฝันบ่ได้ปลานางปลาบักหลายผู้น้องเคยได้แบบลูกให้ฝันดีจังสันซื้อเอาเด้อเน้นๆเด้อกูฝันว่ากูเห็นปลากูก็เอาแปดใส่ว่าซั่นผู้อายคอยนั้น
เอาแหละ
เลยบ่ได้
แต่ว่าบอกเราอยู่บอกให้นี่สี่หนึ่งหนึ่งโอ้เราได้เอาบ่ให้นี่
บอก บอกผู้กรหมู่เลย
โอ้เราบ่เอา
จ้า
อืม
ผู้น้องเคยว่าให้ฝันมาได้กินฝันมาได้หยังนั่นเอาเน้นๆนะลุงผู้ลูกมาหอดกูฝันว่ากูเห็นปลากูก็เอาแปดมาใส่แม่นะ
อืม อย่าครึ่งวันนี้แหละเนาะคุณพ่อเพิ่นได้กินเนาะได้กิน
ๆคนยังไม่โชค
จ้า
กาแฟเนาะ
จ้า
แต่ว่ามันบ่พอ
จ้า
บัดนี้ผู้หนึงยกแบ่งเศร้าขึ้น
จ้าไม่ว่าอยู่พี่อยู่พี่ไป
บัดนี้ก็ว่าให้ไปซื้อเอาอยู่พี่อยู่พี่
ครับ
จ้าแต่ว่า
อ่ะก็เป็นความฝันของคุณพ่อสมพรเนาะครับเนาะเป็นฝันตองวด
เป็นความฝันคือความฝันคือแม่ปะ จ้า
นี่เด้อครับเดือตัวเลขเอาแม่เช็คมานะ
อ่ะเว้าสู่กันฟังเนาะพี่เนาะเอาแม่เบิ่งตัวเลขถึกปะจ้ะ
จ้าจ้าจ้าถืออยู่
นะคะท่านผู้ชม
ถืออยู่จ้า
เอาผู้ใดอยากถึกสามตัวก็ให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
สองศูนย์ห้าสองศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เก้าแม่ป่านี่แหละเพิ่นฝันเมื่อคืน
บ่ฝันอีกแล้ว
ฟันมาขึ้นโตงวนไหมค่ะ
ฝันเมื่อ ก็งวดนี่งวดที่ห้าได้นี่
ต้อยเฮาเฮาเอาเงินไปซื้อเบียร์สามลัง
บ่ ฮะ
ตั้งเป่าตั้งอยู่หน้า
เดี๋ยวนะครับจะจับตัวเลขให้เบิ่งอีกนะ
เบียดสามลัง
ค่ะ
ครับเนาะ
ถึกเลขว่าค่าทางคุณ
ที่ว่าน้ำป่า
บ่จ้ะ
บ่เอานี่เด้อพี่น้องตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวสิทายตัวเลขให้ FC เบิ่งนะคะ เธอไปโศกไปหมาน
จ้าหาเป็น
ผู้ใดถามหาเลขที่บัญชีก็สงสัยผู้ที่ถึกเลขละถามหากะ
จ้า
ให้โอนเขาโลเด้อแอดมินบ่จับเงินเด้อพี่น้อง
จ้าหาเป็นจังบุญนี่ละงวดต่อไปกระเบิงหาบุญบารมีมีหาเพิ่นโปรดเพิ่นผาย
จ้ะแม่
ครับ
จ้ะแม่
หาเพิ่นโปรดเพิ่นผายหมู่เฮาหาเป็นจังบุญ
เนาะแม่เนาะ
ก็ได้ตืมกันอีกงวดสิมาไปอยากได้หลายก็เขาเจ้าซื้อหลายเขาเจ้าก็ได้หลายเนาะ
ซื้อหลายก็ได้หลายพี่หน่อย
จ้า
พี่น้อง
จ้า
ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภประทักทายมาเด้อครับเด้อ
ไว้โชคดีมีโชคลาภกับ ถือว่าดวง
ครับ
ค่ะ
หาเพิ่นให้เป็นจังบุญเขาก็สาธุนำ
แต่ว่า FC เพิ่นมีน้ำใจอยู่ดอกคันเพิ่นถือคันผู้เพิ่นถือก็บ่ได้ว่าได้พี่น้องเอ้ย
จ้า จ้าจ้าบ่ไปว่าหยังบ่ไปว่าเงินคำกำแก้ว บาทหนึ่งสลึงหนึ่งเขาก็โอเค
จ้าพ่ออ่ะอันนี้ตัวเลขของคุณพ่อสมพรนะคะพี่น้อง
จ้า
คุณแม่กงใจนะคะเนาะ
จ้า
สองศูนย์ห้าสองศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์เก้า
จ้า
บางคนอาจจะถามว่าเลขขึ้นหลายกว่างวดที่แล้ว งวดที่แล้วเพิ่นให้แค่หนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสี่เนาะแม่เนาะ
จ้างวดนี้คือ คือก่อที่หลายนั่นคือเพิ่นไปเบิ่งตำราฝัน นี่ซุปนี่เพิ่นเบิ่งตำราฝัน
ค่ะ
คือเพิ่นเพิ่นฝันเพิ่นเข่งๆคือเพิ่นมักนี่คือมักยี่ศูนย์สองศูนย์นี่เพิ่นมักหลาย
สองศูนย์กับ
จ้า ก็หาสองศูนย์นี่
ห้าสองศูนย์
เอาเอาปากกาแดงมาวงเนี่ย
คือความฝันความฝันเพิ่นนั่น
อืมค่ะ
นี่ซุปนี่เพิ่นเพิ่นเบิ่งตำราฝันใส่นำกันเพิ่นฝันเห็นอันนั้นฝันว่าเพิ่นได้กินแล้วเพิ่นเลยเบิ่งไปไปเบิ่งตำราฝันเ
ครับ
ค่ะแม่
พิ่นเลยมีซุปนี่ใส่กัน
อืม
ความหมายนั่น
แต่ว่า
นี่ความเก่งๆนี่เพิ่นมักสองตัวนี่นี่เพิ่นฝัน
แต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้คือเก่าคือหาสองศูนย์กับสองศูนย์ได้พี่น้องนะคะ
จ้า จ้า จ้า
เพิ่นกับย่านพี่น้องพลาดก็เลยเอาเขียนตัวเลขอันนี้ให้พร้อมอีกสองหางนะคะ
ความหมายแปลว่างวดรุ่นเข้ามาหลายกว่าเก่าความหมายคือเอาความฝันมาเบิ่งน้ำหามันเป็นจังบุญหาบ่ถึงตัวหนึ่งแต่มันออกตัวหนึ่ง
จ้ะ
ความหมายหาความหมายคือหา
กันไว้เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้ากันไว้น้ำนั่นล่ะเนี่ยบ่มีหากหมู่กับ
แต่ว่าอั่นคุณ
คือว่าน่ะโอ้ยยังหูจักจังบอกกันหน่อยบอกขอขาย
จ้ะแม่
อ่ะที่วงกลมให้เด้อตัวเน้นๆเพิ่นน่ะสองศูนย์ห้าสองศูนย์
หน้ามุ่นพอเลย
แมนถูกต้องบานนี่ เพราะว่าบางคนกะ เขามาเบิงอาจจะบ่ได้เบิงในคลิปแรก อันนี้มาเบิงคลิปที่สองถือว่าแม่
จ้า จ้า
เอา
เบิ่งคักๆก็ยังบ่ซื้อน่ะแหม
อันนี้เราก็เบิงคลิปอยู่บอกคุณแม่
จ้ะ
พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
เบิ่งอยู่ว่าสัตว์
เบิ่งอยู่ว่าจะว่าหั่นบัดบัดสิไปซื้อเขาว่ามันอั้นยาย
ครับ
อื
เลยบ่ซื้อ
มได้บ่อัน
อ๋อ บัตรที่ไปซื้อเขาเจ้าอั้น
แม่น
อืม
ก็สิแม่นความเล่าอะ
ก็เลยมาซื้อสองหกสอง
เก้า
สองอันบ่
สองเก้าก็บ่ซื้อ
สองสาม
ค่ะแม่
อืม
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอบคุณคุณแม่กงหลาย ๆ ที่เพิ่นเว้าเพิ่นเล่าสู่ฟังเนาะแม่เนาะ
จ้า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  จ้าจ้าขอบคุณค่ะสุกๆมันหมานรวมนำรวยๆก็คือขู่สุขเพิ่นเด้อสา
ค่ะ สาธุขอบคุณค่ะ
ธุสมพรปาก
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
แต่ผู้ผู้ให้เลขนี่ก็ซื้อพรแล้วก็สมพรปาก
แม่น
จ้าสา
มีแต่พอดนะครับเนาะ
ธุ
สาธุพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้สุกๆมันๆให้คุณพ่อคุณแม่
สมพร
เพิ่นฝันให้เห็นให้เป็นตัวเลขกับเป็นจังบุญนะคะ
นั่นดิคุณจำ จ้าจ้า
แอดกับ เอ่อ แอดช่องไอ้
คุณไปทาง
YouTube กับขอเป็นสะพานบุญเด้อพี่น้องนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ที่เขาเรื่องเขาบุญบ่เฮ็ดนะ เพิ่นน้ำเขาก็แล้ว
อย่าลืมกดติดตามให้น้ำนะคะสวัสดีค่ะ
อืมน้ำผสม จ้า.